แล้วก็มีในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันนะครับเป็นตัวช่วยในการทำงานให้ง่ายแล้วก็สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
เราเน้นง่าย
ใช่ครับ
ใช่ไหมน้องเอก
ใช่แล้วครับ
ถ้าสมมติว่าให้ทุกคนมาคีย์อะไรที่ยากๆเขาก็คงลำบากนะคะ
เขาก็ไม่ทำใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยดีไซน์ตัวแอปพลิเคชันมาว่าทุกที่ทุกเวลาคุณสามารถทำงานได้ผ่านมือถือ
ใช่
mobile ที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับของเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ปัจจุบันเนี่ยบางที่อาจจะแบบว่าต้องรอให้เอกสาร
มาถึงก่อนใช่
วิ่งผ่านมาถึงบัญชีก่อนเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าเขาสามารถถ่ายรูปถ่ายบิลการเซ็นรับต่างๆมาได้เนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะ process งานได้เร็วขึ้น
ใช่ครับ
และการประมาณการมันก็จะแม่นยำมากขึ้นนะคะ
ครับ อย่างตัวแอปของทางผู้บริหารอย่างเงี้ยครับก็จะมีเรื่องของการอนุมัตินะครับผู้บริหารจะอยู่ข้างนอกหรือว่าจะไปต่างประเทศนะครับก็สามารถใช้แอปพลิเคชันของ Mango ตัวเนี้ยในการอนุมัติได้เลยก็จะไม่เสียเวลาในเรื่องของต้องมารอให้เซ็นอนุมัติในออฟฟิศนะครับ
ปิดประตู
รวมถึงในเรื่องของการติดตามสถานะโครงการนะครับ Mango PM นะครับผู้บริหารหรือทาง PM เนี่ยสามารถเห็นสถานะโครงการได้แบบ real time นะครับผ่านแอปพลิเคชันหรือจะดูผ่าน iPad ก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือของทางไซต์งานตรงนี้นะครับทางไซต์งานเนี่ยเขาสามารถทำ PR ผ่านแอป mobile ได้นะครับทำเบิกผลงานผ่านตัวแอปพลิเคชันหรือว่าทำในเรื่องของตัว Petty Cash นะครับพวกเงินสดย่อยนะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลย แล้วก็ตัวฝ่าย store นะครับอย่างที่พี่เล็กบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะมีเรื่องของการรับของ
ตรงนี้ค่ะน่าสนใจมากนะคะ ตัวที่เป็นแอปจ่ายของเนี่ย
ครับ
คือปกติเนี่ยเราบริหารช่างเนาะ
อืม
พรุ่งนี้เช้าช่างต้องทำงานอะไรบ้าง ก็ถือแอปตัวนี้ขึ้นไปนะคะ แล้วสามารถกดสั่ง
Request ใช่ไหมครับ
request ลงมาที่ store ให้เขาจัดของให้ได้เลยนะคะ
อืม
ก็คือเขาสามารถที่จะมองเหมือน Shopee อะค่ะว่า store เราเนี่ยมีของอะไรอยู่บ้างเขาสามารถเลือกแล้วก็จิ้มแล้วก็บอกจำนวนเท่าไหร่
อืม
แล้วส่งไปอนุมัติก็ได้นะคะ
ครับ
หรือไม่ต้องส่งอนุมัติก็ได้ store ก็เห็นปุ๊บเขาสามารถจัดของเตรียมไว้ได้คุณลงมาปุ๊บคุณก็หยิบของไปได้แล้วก็เซ็นรับไป
อืม อ๋อ อืม
นะคะ
ถ้าอย่างงี้เวลาของไม่พอเองก็สามารถเห็นได้เลยว่าต้องซื้อ
ถูก ถ้าสมมติว่าน้องเอกขึ้นไปดูว่า วันนี้หรือพรุ่งนี้ต้องทำงานอะไร หรืออาจจะ request ไว้ล่วงหน้า2วันก็ได้
ครับ
เราก็จะได้รู้แล้วว่าของใน store ขาดไหมเพราะในแอปมันจะดูได้ว่าของมีคงเหลือเท่าไหร่
อืม ครับ
นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ให้เขาใช้เนี่ย เท่ากับว่าเราไม่ได้มีเครื่องมือช่วยในการบริหารเลยเนาะ
ใช่
เพราะว่า Mango มันจะมีระบบไว้ให้อยู่แล้ว ตรวจนับทรัพย์สินนี่ก็เหมือนกัน เวลาที่บัญชีเนี่ยจะต้องเข้าไปตรวจหรือว่าดูว่าทรัพย์สินที่ไซต์เนี่ยยังอยู่ครบอยู่ดีหรือเปล่าสภาพเป็นยังไงชำรุดหรือว่ามีอะไรแตกหักเสียหายบ้าง
อืม ครับ
นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องเครื่องมือที่ต้อง calibrate อะไรต่างๆพวกนี้ก็สามารถตั้งค่าให้เขาไปตรวจได้
อืม
นะคะ
อันนี้จะเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนผ่านแอปแล้วนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนผ่าน LINE ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถเซตกลุ่ม LINE ได้เองนะครับ
ค่ะ
นี่จะเป็นตัวอย่างแอปพลิเคชันในการอนุมัติเอกสารนะครับ เราสามารถตรวจสอบดูในเรื่องของตัวฟอร์มได้นะครับ ตรงรูปเครื่องปริ้นตรงนี้คือฟอร์มเอกสารนะครับ หรือว่าต้องการดูไฟล์แนบเพราะว่าเขาแนบอะไรมาบ้างนะครับ ตรวจสอบในเรื่องของตัว cost ได้ด้วยว่าการสั่งซื้อครั้งนี้งบประมาณเคยสั่งซื้ออะไรมานะครับ การรับของนะครับ ถ่ายรูปได้นะครับ ของที่มาส่งหน้าตาแบบไหน ถ่ายบิลนะครับ ถ่ายเอกสารที่เรามีการเซ็นรับ
ค่ะ
แอป PR นะครับ ดึงจาก BOQ มาได้เลยนะครับ ใส่ปริมาณแล้วก็ส่งอนุมัติ เบิกผลงานผู้รับเหมา ก็จะดึงจากตัวสัญญามาทำการตัดผลงานตามเปอร์เซ็นต์ที่ผู้รับเหมาทำได้นะครับ Petty Cash นะครับ เอกมีใช้เงินสดย่อยไปก็มาคีย์เข้าไปว่าวันนี้ใช้จ่ายไปเรื่องอะไรนะครับ ถ่ายรูปถ่ายบิลเก็บเอาไว้ได้นะครับ
พรุ่งนี้ก็มาใส่เพิ่มและอีกสัก2
ใช่ค่ะ
วันก็ส่งอนุมัตินะคะ
ใช่ค่ะ แอปในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็มีระบบเรื่องของตัว Customer Service Management ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นการแจ้งซ่อมร้องเรียนหลังจากที่เรามีการส่งมอบงานไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแอปช่างนะคะให้ไป
ใช่ค่ะ
ทำงานแล้วก็ไปซ่อมงานให้เขา
ใช่ ค่ะ มีคนรับเรื่องนะครับ แล้วก็ assign ให้กับทางช่างเข้าไปทำปฏิบัติงาน แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพได้นะครับ นี้เดี๋ยวเอกให้ดูในส่วนของตัวฟังก์ชันการทำงานของตัว โหมด โปรแกรม Mango นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปให้ดูฟังก์ชันการทำงานนะครับ เอกขออนุญาต แนะนำนิดนึงว่าบริษัท Mango ของเราเนี่ยเปิดมานานหรือยังนะครับ บริษัท Mango ของเราเนี่ยพัฒนาตัวโปรแกรมนี้มาตั้งแต่ปี 40 นะครับ แล้วก็เปิดขายจริงประมาณปี 51 นะครับ ปัจจุบันนี้เรามีลูกค้านะครับที่ใช้งานอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ งานผลิตติดตั้ง หรือว่างานในเรื่องของตัวสื่อโฆษณาอีเวนต์นะครับ พัฒนาซอฟต์แวร์ รวมถึงลูกค้าเป็นพวกงานขายนะครับ เป็น project base นะครับ ก็สามารถใช้โปรแกรม Mango ได้ด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเอกให้ดูในส่วนของตัวฟังก์ชันการทำงานของตัวโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวอธิบายตาม flow ไปเลยนะครับ
นะคะจะได้เข้าใจภาพง่ายขึ้น
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ในส่วนของที่เป็นกระบวนการสีน้ำเงินก่อนนะครับ สีน้ำเงินตรงนี้ครับ เวลาที่ทางลูกค้าเนี่ยได้รับเชิญประมูลงาน หรือว่ามีการเสนองานเนี่ยครับเราก็จะมาเก็บข้อมูลเข้าไปในระบบได้เลยนะครับ
ค่ะ ทำใบเสนอราคาได้นะคะแล้วก็เก็บประวัติได้นะคะต้องการที่จะอัปเดตหรือว่าแจ้งสถานะ
ใช่
ต่างๆเก็บไฟล์แนบไว้ได้
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าโปรแกรมจริงๆเลยนะครับ เราก็จะใส่ชื่อโครงการเข้าไปว่าเราประมูลงานที่โครงการอะไรนะครับ ลูกค้าของเราเป็นใครนะครับ รวมถึงในเรื่องของการใส่ status เข้าไปนะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ
status ตรงนี้ครับ ทางลูกค้าสามารถกำหนดได้มากกว่านี้
ค่ะบางที่ก็กำหนดเป็น potential 80% 90% นะคะดึงขึ้นมาดูได้นะคะ
ใช่
ออกมาเป็นรายงานแล้วก็เก็บในเรื่องของการประสานงาน
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยทำไมเราต้องดีไซน์แบบนี้เนาะเพราะว่าเราไม่อยากให้ส่วนที่เป็นเซลล์หลุดไปนะคะใครออกไปข้อมูลก็จะวิ่งไปกับเขาหมดนะคะ
อืม
เราก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลรวบรวมเข้ามาอยู่ในฐานข้อมูลเดียวกันนะคะเป็นฐานข้อมูลที่เราสามารถเรียกใช้ได้ตลอดเวลานะคะ
ใช่ค่ะอย่างตัว Advisor Designer ต่างๆพวกนี้ครับเราสามารถกรอกข้อมูลเก็บเข้าไปได้เลยแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการติดต่อประสานงานอย่างที่พี่เล็กบอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้าเรามีการประสานงานไปแล้วเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ได้กรอกข้อมูลเก็บเข้าไปตรงนี้คนที่มาดูแลต่อเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยว่าเราคุยอะไรไปบ้าง
ใช่หรือบางทีบางคนนึกไม่ถึงเนาะตามงานต่อไม่ติดถ้าคนนี้ออกไปแล้วเอ๊ะ
นะครับ
งานมันอยู่ขั้นไหนแต่ถ้าย้อนกลับมาดูประวัติถ้าเราแบบว่าพยายามติดตามให้เขากรอกเข้ามาในนี้แล้วก็เรียกรายงานมามอนิเตอร์เท่ากับว่าเขาก็จะมีข้อมูลในการทำงานผ่านระบบเรานะคะไม่ทำให้ข้อมูลมันขาดตอนหรือสูญหายไปนะคะ
ใช่ ใช่ ถูกครับ ใช่ แล้วก็มีในเรื่องของการแจ้งเตือนนะคะว่า next date ที่เขาจะต้องติดต่อครั้งถัดไปเนี่ยเมื่อไหร่ด้วยนะคะเขาก็จะเห็นเป็นงานค้างของเขาเลยว่าวัน3วันข้างหน้า5วันข้างหน้าต้องติดต่อใครบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ให้แจ้งเตือนผ่านกลุ่ม LINE ก็ได้
หรือว่าในกรณีที่ทางคุณเนี่ยต้องการที่จะแนบเอกสารทุกๆอย่างไว้ในนี้เมื่อได้งานมันก็จะสามารถวิ่งไปได้นะคะข้อมูลเนี้ยก็จะวิ่งไปที่โปรเจกต์นะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ในหน้าของการเปิดโปรเจกต์นะครับหลังจากที่เราได้งานแล้วเนี่ยเราก็จะมีการ
อือฮึ
kick off โครงการกันนะคะว่าโครงการนี้เราจะเริ่มเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่หรือว่าในเรื่องของการควบคุมงบประมาณนะคะว่าโครงการนี้เราต้องการที่จะควบคุมงบประมาณเลยไหมนะคะต้องการควบคุมลึกจนถึงในเรื่องของตัววัสดุหรือเปล่า
ปริมาณ
นะคะใช่ ด้านล่างก็จะมีให้เราใส่วันเริ่มต้นนะคะสิ้นสุดของโครงการมีในเรื่องของตัวเงื่อนไขการรับเงินนะคะว่าจะต้องมีการหัก advance retention กี่เปอร์เซ็นต์ถ้ามีการขยายสัญญาก็สามารถใส่ extend time เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ assign ให้กับผู้รับผิดชอบเข้าไปนะคะว่าโครงการนี้เราจะมอบหมายให้กับ PM นะครับ Engineer ท่านไหนเนี่ยเป็นคนดูแลโครงการซึ่งทาง PM เนี่ยที่ถูก assign เข้าไปก็จะมีหน้าที่ในการอนุมัติเอกสารด้วย
ค่ะอย่างเช่นพวก
นะคะ
bank guarantee ต่างๆก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะหรือว่าวันที่จะครบกำหนด warranty
ใช่ค่ะ
เรามีประกันผลงานเขาเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นะคะหรือว่าเริ่มนับประกันผลงานแล้วสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็จะมีที่ให้ตอบแล้วก็ติดตามได้ให้มันแจ้งเตือน
ใส่ location ได้นะคะว่าโครงการของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ location ไหนหรือว่าถ้าเราได้ในเรื่องของตัวสัญญาหรือ PO จากลูกค้ามานะคะเก็บแนบเข้าไปที่ข้อมูลโครงการได้เลยทางฝ่ายบัญชีสามารถมาดึงข้อมูลไปใช้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราทำเสนอราคาผ่านตรงนี้ออกเป็นฟอร์มได้สำหรับลูกค้าที่เป็นงานบริการเนาะก็ใช้วิธีคีย์ผ่านระบบนะคะแล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ
template หรือว่าถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นรับเหมาส่วนใหญ่ก็จะ Import เข้ามาเพราะคิดงานข้างนอกแล้วก็เอาเข้ามาใส่นะคะเพื่อเอาไว้
ใช่ค่ะ
control
ใช่ค่ะ
นะคะ
ในโปรแกรมเราก็จะมีตัว budget นะคะที่เป็นสีเขียวที่จะดึงไปทำในเรื่องของการซื้อการจ้างแล้วก็ไปควบคุมนะคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็มี cost code ถ้าจะต้องให้มันควบคุมถึงปริมาณก็ใส่รหัสวัสดุเข้าไว้นะคะว่ารู้ว่าจะซื้ออะไรซื้อเท่าไหร่นะคะแล้วก็ถ้าเป็นงบประมาณก็ออกมาเป็นหมวดลักษณะนี้เราก็จะได้เห็นว่ามันมี
ใช่ค่ะ
margin อยู่ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะในทั้งหมดโดยรวมตรงนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะ เอาไป control นะคะปล่อยเป็น
Control
tolerance ได้นะคะจริงๆเรายังไม่อยากจะปรับงบประมาณแต่เราอยากให้เขาเกินได้สัก
ใช่ครับ
5% เรากำหนดไปตรงนี้ให้ 105% นะคะเพราะฉะนั้นจะเกินเป็น 106% 107% ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
นะคะเราก็ control ไว้ที่ 105 แต่ส่วนอื่นๆเราก็ไปลดไปเพิ่มอะไรอย่างนี้ก่อนก็ได้เรายังไม่อยากปรับงบประมาณ
ใช่ ใช่ค่ะ วัสดุนะครับสามารถควบคุมได้นะครับเลือกควบคุมได้เลยว่าวัสดุตัวไหนที่ต้องการควบคุมไม่ให้ซื้อเกินบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
การดีใช่ครับ
เก็บเป็นเวอร์ชัน revise เป็นเวอร์ชันอย่างนี้ได้เอามาดู compare เปรียบเทียบได้
ใช่
ถ้ามีเรื่องของงานเพิ่มงานเปลี่ยนแปลงงานเพิ่มลดต่างๆพวกนี้สามารถส่งขออนุมัติได้ อนุมัติเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราดึงเข้ามาใส่ใน BOQ ตัวแรกนะคะเพื่อที่จะให้มันเก็บเป็นงบประมาณเพิ่มหรือลดลงมาให้ได้อีกนะคะรวมไปจนถึงรายงานนะคะว่าเราต้องการรายงานอะไรในส่วนของที่เราทำ tender ไว้ นะคะ
ใช่ครับตาม status ได้เลย
ตาม status ค่ะกรองได้หรือว่าในเรื่องของงานเพิ่มนะคะว่าเรามีงานเพิ่มไปทั้งหมดกี่ครั้งงานลดไปทั้งหมดกี่ครั้ง
นะครับ ใช่ ครับ
นี่ก็ part สีน้ำเงินก็จบไปแล้วนะคะถ้าเกิดสมมติว่ากรณีที่เรามีการวางแผนงานอย่างเมื่อกี้ที่อธิบายไปหน่อยแล้ว
แล้วก็ ใช่
ว่าเราสามารถที่จะทำแผน นะคะ
แล้วก็อัปเดต progress งานแล้วก็เชื่อมต่อระบบ QC ได้นะ
ค่ะ
Mango ERP ครบ จบ ทุกฟังก์ชัน บริหารโครงการอย่างมืออาชีพ